ค่ะวันนี้นะคะเป็นกรณีที่ถ้าไม่ต่อประกันรถยนต์ไฟฟ้านะคะ หากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ เอฟ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่ได้แชร์ในส่วนของเกณฑ์ใหม่ประกันรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่จะเริ่มใช้อย่างเป็นทางการก็คือวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเป็นกรณีที่ถ้าไม่ต่อประกันรถยนต์ไฟฟ้านะคะ หากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ค่ะประกันรถยนต์โดยทั่วไปนะคะ ต้องบอกว่ามีความสำคัญนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นทุกนาทีอยู่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่นะคะ แต่นะคะสำหรับประกันรถยนต์ไฟฟ้าต้องบอกว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่า หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ฉุกเฉินขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ได้มีประกันรถยนต์เอาไว้นะคะ ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายนะคะ อ่วมแน่ๆ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ ก็คือค่าอะไหล่นะคะ และค่าแบตเตอรี่นะคะ อของรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ต้องบอกว่ามหาโหดเลยละค่ะ หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ฉุกเฉินขึ้นมานะคะ ก็จะต้องมีการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็จะมีอะไหล่นะคะ ที่มีเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ เช่นชุดมอเตอร์นะคะ หรือโมดูลจัดการแบตเตอรี่นะคะ หรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบชาร์จไฟนะคะ เช่นนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ซึ่งมูลค่าของแบตเตอรี่นะคะ ก้อนหนึ่งนะคะ สูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเลยทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าราคารถยนต์ไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ มูลค่าแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าอาจจะต้องมีการนำเข้านะคะ แล้วก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะ บางกรณีค่ะถึงขั้นอาจจะต้องเปลี่ยนแบตยกชุดเลยนะคะ ซึ่งค่าเสียหายตรงนี้นะคะ อาจถึงขั้นที่ตัดสินใจได้เลยว่าเราจะเลือกเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะคะ หรือซื้อคันใหม่เลยดีกว่านะคะ ค่ะ ถัดมานะคะก็คือข้อที่สองนะคะ ก็คือค่ายกรถนะคะ หรือค่าลากรถนะคะ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ รุนแรงนะคะ จนรถเนี่ยไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้นะคะ หรือใช้งานต่อไปได้นะคะ ก็เราเองนะคะ ถ้าไม่ได้ทำประกันไว้ตรงเนี้ย ก็จะต้องติดต่อนะคะ กับทางอู่นะคะ มาทำการลากรถ มาทำการยกรถนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ แล้วก็ไม่มีใครมาคอยให้คำแนะนำปรึกษาด้วยนะคะ หากถ้ามีการทำประกันภัยของรถยนต์ไฟฟ้าไว้นะคะ เดี๋ยวนี้หลายบริษัทประกันภัยค่ะ ก็จะมีแพ็กเกจนะคะที่มีบริการเสริมนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฟรี สามสิบ กิโลเมตรแรก ฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ตัวแทนหรือนายหน้านะคะ มาเสนอขายแบบประกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เอฟก็แนะนำว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินที่รถเนี่ยไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้นะคะ ก็ให้ติดต่อไปยังตัวแทนหรือนายหน้าที่เราเสนอที่เขามาเสนอขายแบบประกันให้เรานะคะ ว่าขอให้ตัวแทนนะคะ ช่วยประสานนะคะ ขอบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ จากบริษัทประกันภัย ซึ่งโดยปกติแล้วนะ บริษัทประกันภัยเขาจะมีคอนแทคนะคะ กับอู่ในสัญญาของเขาอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ ผู้เอาประกันอาจจะต้องออกค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นดีลนะคะ กับบริษัทประกันภัยกับอู่นะคะ คู่สัญญานั่นเองค่ะ แต่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำประกันตรงนี้ไว้นะคะ เราก็จะต้องไปจ้างบุคคลภายนอกนะคะ มาทำการลากรถของเรานะคะ แล้วก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะ มาช่วยในการซ่อมแซมนะคะ อ่า มา มาดูรถของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเลย ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ แล้วก็ความเสียหายของรถนะคะ ว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะไม่มีคนมาคอยให้คำแนะนำนะคะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เคลม ไม่มีตัวแทนนายหน้านะคะ มาคอยให้คำปรึกษานะคะ แนะนำกับเราด้วยนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าประกันรถยนต์ไฟฟ้านะคะ มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญอย่างมากเลยนะคะ ห้ามขาดต่อแม้แต่วันเดียวค่ะ เพราะถ้าหากขาดต่อแล้วนะคะ ความคุ้มครองนะคะ ก็จะสิ้นสุดลงทันทีนะคะ หากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆขึ้นมานะคะ คุณจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายนะคะ เองทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่มหาศาลมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะคะ เอฟก็แนะนำว่าควรที่จะวางแผนนะคะ ต่อประกันรถยนต์นะคะ อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ แบ่งปันข้อมูลนะคะ เอาไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนจากการฝากเอาไว้มีประกันไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ผู้อื่นได้ทราบข้อมูลดีๆแบบนี้ และเป็นกำลังใจให้กับเอฟในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และหากท่านใดที่สนใจอยากทำประกันภัยรถยนต์ ประกันชีวิต อยากให้เอฟเข้ามาดูแลรักษาผลประโยชน์กรมธรรม์ให้ สามารถทักไลน์นะคะ หรือโทรปรึกษาเอฟได้เลยค่ะ วันนี้ Chitlada Mangsakda นายหน้าประกันวินาศภัยและประกันชีวิต เอฟลาไปก่อน พบกับเอฟได้ใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ